สวัสดีค่ะ วันนี้จะปรุงน้ำยาขนมจีนนะคะ แต่ไม่ได้ทำเยอะนะคะ นี่ค่ะ นี่กระชายกับหอมกระเทียมค่ะ ทำง่ายๆค่ะ ง่ายๆ แล้วค่อยต้มเป็นน้ำยาป่านะคะ ให้เด็กๆกินนะคะ
เอาหมักฝรั่งไหมพี่ หนีไม่ได้พี่ พี่เต้หยิบหมากฝรั่งไม่ให้พี่
จะใส่ปลาทูเข้าไปนะคะ ทูเราแกะแล้วค่ะ
ซื้อจริงแค่ซื้อน้ำจิ้มนะ ซื้อน้ำจิ้ม เสียไปแล้วร้อยหนึ่งอีกร้อยหนึ่งก็ซื้อใส่ไป ซื้อเลย แม่บอกตัดสูงตาย เอาไปกินไง
อืมตำไปเนื้อเยอะ เนื้อเยอะแยะเลย ปลาทูหนึ่งตัวเนี่ย
มันมีแบงค์นี้แล้วมีแบงค์เยอะขนาดรู้สึกรวยวะ แต่มีแบงค์พันแบงค์เดียวมันรู้สึกแบบ เอานี่ด้วย รีบเนาะ
อ่าค่ะเดี๋ยวตักใส่หม้อเลยนะคะ เอาไปต้มปรุงน้ำปลาร้า น้ำปลาชูรส
มีน้ำแข็งไหมครับ
กินได้แล้วค่ะ เป็นน้ำปลา น้ำยาป่าค่ะ ง่ายๆนะคะ ไม่ได้ใส่พริกนะคะ ทำให้เด็กกินค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะไปต้มนะคะ ค่ะ เทน้ำเข้าไป ทำน้ำยาลาวให้หลานกินหน่อย ทั้งหมดเลยน้ำนะ พอดีพอดี นี่ค่ะเดี๋ยวจะเอาไปต้มก่อนนะคะ จะไปปรุงเครื่องก่อนแป๊บเดียวก็ได้กินแล้วค่ะ อ้าวขนมจีนน้ำยา น้ำยาป่าเสร็จแล้วนะคะนี่สุกแล้วค่ะ นี่ค่ะสุกแล้วน้ำยาป่านะคะไม่ได้ใส่พริก <laughs> ทำให้เด็กกินค่ะทำให้เด็กกินถ้าผู้ใหญ่จะกินก็เอาพริกป่นใส่เองนะคะ นี่จ้า อร่อยอร่อยค่ะ มากินขนมจีนด้วยกันนะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ